เคนตักกี้
อันนี้นะคะก็จะเป็นรูบิกนะคะ2x2เดี๋ยวพี่นุชทำให้แต่ละด้านไม่เท่ากันก่อนสีขาวเคลียร์สีขาวให้มันไม่เท่ากันไปก่อนนะคะ สีเหลืองยังค้างอยู่เอากลับให้ไป เอาให้ไม่เท่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์พื้น เคลียร์ให้ดีอันนี้ไม่เท่ากันแล้วนะคะต่อมาเดี๋ยวพี่นุชจะเริ่มค่ะเทคนิคก็คือจะต้องให้สีขาวอยู่ข้างด้านใต้เสมอนะคะพี่นุชทำก่อนค่ะเราจะมาเริ่มที่ ขาวเขียวนะคะมาหมุน เราหาที่ขาวเขียวอยู่ไหน นะคะจำว่าสีขาวอยู่ข้างใต้นะคะ พอเราได้แล้วนะคะนี่ เมื่อกี้พี่นุชได้แล้วว่าสีขาวอยู่ข้างใต้เหมือนกันแล้วนะคะ2อันเราก็มาดูแถบต่อไปเป็นสีส้มมาค่ะ สีส้มเรามาดูซิสีส้มฐานขาวข้างล่างอยู่ไหนนะคะ สีส้มฐานขาวนะคะต่อมาแถบถัดไปเป็นสีฟ้าเห็นไหมคะเราก็จะต้องหาฟ้าขาวค่ะ มานะคะตอนนี้เราได้ฐานล่างเห็นไหมคะฐานล่างสีขาวแล้วก็รอบๆเป็นคู่กันเรียบร้อยต่อมาจะเป็นแถวที่2นะคะ
โดยใช้อันนี้กำหนดสูตร
มา ใช้อะไรนะคะไหนพี่นุชบอกสิ
ใช้สูตรปลาค่ะใช้สูตรปลาจากรูบิก3x3 รูบิก3x3จะมีสูตรปลาอยู่ ขาขึ้นขาซ้ายขาซ้ายขาขึ้นขาซ้ายขาซ้ายขาลง แต่กรณีถ้าเกิดมันไม่เปลี่ยนไปเลย ก็ใช้เป็นสูตร3x3ค่ะ สร้างเหลืองเสร็จแล้ว
อันนี้เหลืองเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะพอจะ
ต่อมา
จบสูตรแล้วคือตรงเนี้ยหามุมให้เท่ากันมุมหนึ่งเพื่อจะสร้างสูตรสุดท้ายค่ะ ข้างนี้จะตรงกันอยู่มุมหนึ่งอันอื่นจะไม่เท่ากัน เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะคะใช้เวลาแค่2นาที40วินาทีนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยขอบคุณค่ะถ้าชอบกดถูกใจนะคะเป็นกำลังใจให้พี่นุชนะคะ
ชอบกดถูกใจ
ขอบคุณค่ะแล้วเรามาดูลายใหม่ๆกันได้อีกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ